ก่อนนะคะ คือดิฉัน เคยเคยฝึกฝึกสมาธิค่ะ คือ
อืม
วัตถุประสงค์ที่อยากฝึกก็คืออยากจะเป็นคนมีสมาธิ เพราะว่าเป็นคนชอบคิดฟุ้งซ่านนะคะ
อืมอืม
พอดีก็เลยไปปฏิบัติหนอเดินหนอ แต่ว่าเวลาไปปฏิบัติก็จะปฏิบัติเป็นกลุ่ม
อืมอืม
ก็ ก็เดิน เราก็ไม่รู้ว่า ท่านให้เดินทำไม คือตอนแรกนะคะ คือคือไม่เข้าใจตรงนี้
อืมอืม
ทีนี้พอ พอปฏิบัติได้ ไปปฏิบัติได้สิบวันค่ะ กลับมาที่บ้านก็มาฝึกต่อ มาฝึกต่อก็ก็ฝึก ก็ฝึกไปไปอย่างนั้นแหละค่ะ คือคือยังไม่เข้าใจเท่าไหร่
อืมอืม
พอต่อมาก็มาฝึกมาฝึก อีกเว้นเว้นมา สามสิบปีก็มาฝึกใหม่ค่ะ
อืม
ทีนี้มาฝึกสมาธิ พอฝึกสมาธิ ก็ ก็คือให้ให้กำให้ให้กำหนด จุด ของของลมอะค่ะ
ครับ
ก็พุทโธพุทโธพุทโธไป ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ พอต่อพอพอหมดรอบการฝึกสมาธิอันนี้ ก็ครูบาอาจารย์ที่อยู่ พอดีฉันไปวัดค่ะ ก็เลยอาจารย์พระท่านที่ที่อยู่ที่วัดท่านก็บอกว่ามา คุณแม่มาฝึกสติปัฏฐานสี่สิ
อืม
ก็เลยมาฝึกทีนี้ก็เป็นหนอเหมือนกันค่ะ ท่านก็บอกว่าให้ถ้าสมมติว่าเวลาฝึกเนี่ย
อืม
ให้ ให้ ให้กำหนดกำหนดดูที่ท้องอะท้องยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
อืม
ฉันก็เลยคิดว่า เดี๋ยวขอฝึกจะตั้งใจฝึกสักร้อยวัน แล้วก็ตั้งใจเลยนะคะ คือคือต่างๆจะไม่เอา
อืม
ตอนเช้าก็ตีสี่ลุกขึ้นมาปฏิบัติ พอ พอถึงหกโมงเช้าก็ทำภารกิจที่บ้านเสร็จก็สามโมงเช้าไปฝึกที่วัดค่ะ
อืม
ไปฝึก เดินเดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมง มันก็จะถึงห้าโมง ก็ก็ก็จะทานข้าวทานข้าวเสร็จก็จะมาฝึกอีกต่ออีก เป็นเขาเรียกว่าบัลลังก์นะคะบัลลังก์
อืม
บัลลังก์หนึ่งมีเดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมงเดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมง ก็สองบัลลังก์ ก็ กลับมาที่บ้านก็มาฝึกต่ออีก หนึ่งบัลลังก์คือนั่งหนึ่งชั่วโมง เดินหนึ่งชั่วโมง
อืม
ก็เลยมาเกิดสภาวะอันหนึ่งทีนี้พอในขณะที่นั่งค่ะ เหมือนเหมือนกับตัวตัวเองหายไปหายไป เหมือนกับมีความรู้สึกเหมือนทรายเป็นเป็นเป็นทรายแล้วก็หายไปตัวหายไปก็ก็เลยไม่เข้าใจทีนี้ก็เลยไปอาจารย์คุณ พระที่ท่านท่านให้ทำอะท่านก็เลยไปเล่าให้ท่านฟังบอกว่าเนี่ยตอนนี้ฉัน พอนั่งไปนั่งไปแล้วพอพอมันปวดมากๆพอปวดมากแล้วพอ มัน อาการปวดหายไปค่ะ ท่านก็เออมันเป็นสภาวะธรรม โยมแม่ก็ไม่ต้องไปสนใจก็เออเขาเป็นสภาวะธรรมก็ก็ต่อมาก็เดินก็ปฏิบัติมาอีกค่ะทีนี้มาที่บ้าน มานอนนอนลงทีนี้ เหมือนกับตัวมันเริ่มหายมาจากเท้าค่ะหายมาหายมาหายมา
อืมอืม
ดิฉันก็นอนดูมันเป็นอะไรก็เลยคิดว่าตัวเองคงตายแน่ๆทีนี้พอถ้ามาถึงหัวใจก็คงตายหายเพราะว่าหายหัวใจมันก็จะหายไป
อืม
ก็ตายก็เลยเกิดความกลัวขึ้นมา
อืม
เกิดความกลัวขึ้นมาค่ะ ก็ แล้วทีนี้พอพอต่อมาอีก ก็ก็ไปเล่าให้ท่านฟังท่านก็บอกว่าเออมันสภาวธรรมก็ต้องกำหนดรู้รู้หนอรู้หนอนะก็ดิฉันก็ทำค่ะทีนี้ มีวันหนึ่งไปนั่งนั่งสมาธิอยู่ที่วัดอีก พอนั่งไปนั่งมาเกิดอาการปวดขึ้นมาปวดมาก ปวดก็ถ้าก็เลยคิดว่าถ้าถ้าปวดถ้าตัวเองจะ คือมันปวดมันทรมานมากค่ะก็ดูดูว่ามันอาการมันทรมานมันปวดมาก ทีนี้ก็ สักพักหนึ่ง มันเหมือนรู้ไปตัวหายไปค่ะทีนี้ตัวหายไปตกใจ หรือว่าเป็นสภาวะธรรมแต่มันมันสบายก็เลยไม่บอกใครก็เลยนั่ง อยู่เฉยๆนั่งโดยที่ไม่มีตัวตนคิดว่าตัวเองไม่มีตัวตนค่ะ มันมันว่างอย่างนั้นนะคะ ก็เลยแต่แต่ในใจคิดว่ามันคงจะเป็นสภาวะธรรมแต่เราก็ชอบสภาวะธรรมนี้เพราะว่ามันมันมันเบามันว่างมัน
อืม
อ่าคิดคิดที่ว่างั้นค่ะทีนี้พอหลังจากนั้นมาก็ปฏิบัติมาปฏิบัติมาเรื่อยทีนี้มาดูมาดู ใจของตัวเองรู้สึกว่า จะเป็นคน คน ไม่ไม่โกรธง่ายค่ะอาจารย์
อืม
มัน แต่คนอื่นสังเกตเรานะคะ คนอื่นสังเกตเราบอกว่าเรามันมันมัน เออเป็นเป็น สงบเป็นนิ่งขึ้นพอดีมาฟังคลิปของอาจารย์ที่ อี พี ห้าสิบค่ะ
อืม
รู้สึกว่า เกิดปิติขึ้นมาทีนี้พอดีเพราะว่ามันมีบททดสอบใจตัวเองว่า พอพอตัวเองโกรธเราไปดูที่โกรธมันมันจะหนักๆที่ที่ที่หน้าอก มันมันจะปวดในขณะที่เราโกรธนะคะเราเราหงุดหงิดนะคะ
อืมอืมใช่ใช่
ทีนี้ ก็เราก็โกรธเนาะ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 เราทำไงเราถึงจะจะหยุดอาการโกรธอันนี้ เราก็โกรธเนาะโกรธเนาะเออมันก็มันก็หายไปทีนี้พอมาฟังของอาจารย์อาจารย์บอกว่ามันไม่ถูก คือ ให้ดูเฉยๆ
อืม
พอพออาจารย์พูด อี พี ห้าสิบ ดิฉันรู้สึก เหมือนอยากร้องไห้ค่ะมันมันดีใจมันขึ้นไปไปมัน คือ
มันเจอคำตอบ
คือชอบ
มันเจอคำตอบ
เหมือนเหมือนเราได้คำตอบตัวนั้นมาเออพอพอเราเราอยาก เราอยากจะโกรธตัวนั้นอีกพอพอพอโกรธมา เราไปนั่งดูเฉยๆดูแล้วมันก็ดูอ่ะเราไม่ใช่ดูเรารู้รู้ว่ามันโกรธแล้วเราก็ทิ้งมันไปเราไม่ได้สนใจเออมันโกรธแล้วอาจารย์บอกว่ามันไม่มีตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีตัวตนคือมันมันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วมันไม่มีตัวตน ก็ใช่มันก็ใช่จริงๆมันไม่มีตัวตน ก็คือเราเข้าใจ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 ไปเลยค่ะ ก็พยายามหาพอดีมาเจอของ
อืม
ของอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็ตามเลยทีนี้ติดตามติดตามติดตามชอบคือก็เลยอยากจะคุยกับอาจารย์ <laughs> อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่โทรมาอาจารย์จะคุยกับอาจารย์อยากเล่าให้อาจารย์ฟังค่ะไอ้ที่ว่าตัวหายไปมันเป็นยังไงมันเป็นเพราะอะไรหรือว่ามันเป็น สภาวะธรรมเรื่องนี้ค่ะ
อืมอืมน่ามันน่าเสียดายเนาะพี่พี่ขาดคนชี้เนาะ
อาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ขาดคนชี้ถ้าพี่
ค่ะ
มีคนชี้พี่นะป่านนี้พี่จบไปแล้วล่ะจบงานไปแล้ว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะไอ้ ที่ที่พี่พี่ทำเนี่ยนะ
ค่ะ
ไอ้ตรงที่ว่าตอนที่พี่เห็นว่ามันสภาวะไร้ตัวตนไอ้ตัวนั้นคือธาตุรู้ธาตุรู้นั่นน่ะหรือรู้สองนะ
อ๋อ อ๋อ
พี่จะเห็นว่ามันไม่มีตัวไม่มีตนถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยที่เขาปฏิบัติกันเขาต้องการในตัวนี้แหละ
อืม
แต่พอคนเนี่ยเนื่องจากว่าเออเขาเรียกว่าปฏิบัติไม่ถึงตรงเนี้ย เขาก็จะให้เขาเรียกจะให้คำตอบแบบเออมันเป็นสภาวะธรรมอะไรเงี้ยมันตอบแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
ตอบแบบไม่ชัดอ่ะไอ้สภาวะธรรมตัวนี้คือนิพพานนะเนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้คือนิพพานนะที่พระเจ้าท่านทรงอยู่นะตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่ด้วยความที่คนเนี่ยมันปฏิบัติไม่ถึงไงของพี่มันล้ำมันล้ำไปแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พอไปถามคนที่ว่าเขาไม่รู้เนี่ยเขาเลยพูดรวมๆอ่ะ
ค่ะ
คือเขาเขาเขาปฏิบัติไม่ถึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของพี่เห็นแล้ว
ค่ะ
เห็นภาวะนิพพานแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่จะต้องทำนะก็คือว่าพี่ต้องอยู่กับตัวนี้ตัวนี้คือของจริง
อ๋อ
ที่พี่บอกว่าความโกรธลดลงอ่ะเพราะว่าพี่อยู่ตัวนี้ได้เนี่ยแต่พี่อยู่พี่อยู่แบบไม่เข้าใจไงมันก็เลยอยู่แบบไม่ไม่ได้รักษามันอ่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือพี่ต้องอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆตรงนี้เขาเรียกว่าธาตุรู้ที่ที่ผมกล่าวถึงในในแต่ละ
อืม
อีพี
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยธาตุรู้
ค่ะ
เพราะพี่รู้ว่ามันเป็นเป็นธาตุที่มันรู้อย่างเดียวถูกไหมแล้วว่างๆถูกไหม
ค่ะค่ะ
แล้วมันไม่มีตัวถูกไหม
ค่ะ
คือเนี่ยตรงเนี้ยพี่เขาเรียกว่าพี่มาเจอแล้วไงแต่พี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ต้องทำอะไรไหม
คือ ปกติก็พอพอได้เจออะไรก็ ก็มันเป็นว่างเราเราเห็นเป็นของว่างว่างไปหมด คือมาฟังของอาจารย์นะคะก็เลยอยากจะคุยกับอาจารย์เอ๊ะเราเป็นอย่างนี้เราเป็นแบบนี้อยากคุยกับอาจารย์จังเลย
อืม ถูกแล้วถูกแล้วพี่อยู่ตรงนี้ไปเลยนะพี่อย่าไปอย่าไปยุบหนอพองหนออีกแล้วนะมันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
ไอ้ยุบยุบหนอพองหนอเนี่ยมันเป็นขั้นสมถะมันทำให้จิตมันตัดมันมันเป็น
อ๋อ
มันเป็นพิธีอันหนึ่งอ่ะที่จะตัดความคิด
ค่ะ ค่ะ
เพื่อตัดความคิดให้เป็นสมถะเพราะว่าเราคิดมาเยอะแล้วไง มันก็ต้องเอามาอยู่กับหนอมั่งอะไรมั่งนะพุทโธบ้างอารมณ์หายใจบ้าง
ค่ะ ค่ะอืม
พอไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าการเจริญสติไอ้ที่หนอมั่งพุทโธมั่งลมหายใจพวกเนี้ยเขาเรียกว่าการเจริญสติ การเจริญสติเพื่ออะไรก็เพื่อหาไอ้ธาตุรู้นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะ มันก็เหมือนเหมือนในตัวกรรมฐานทั้งหลายมันก็เหมือนกับไอ้
ค่ะ
เหยื่อล่อไง เหยื่อล่อเพื่อให้ธาตุรู้มันรู้ไง
ค่ะ ค่ะ
ผมถามหน่อยตอนตอนพิเอ่อตอนกรณีคนตกปลาเนี่ย พอตกปลาได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาจะเอาปลาหรือจะเอาเหยื่อ
เอาเอา อ๋อเอาปลาค่ะ
แล้วเหยื่อเขาทำไงเขาก็ไม่เอาถูกไหม
ค่ะ
แล้วพี่จะไปเอาเหยื่อเพื่ออะไรอ่ะพี่จะกลับจะจะกลับไปเอาเหยื่อเพื่ออะไร ที่จะไปหนอไปอะไรพวกเนี้ย
นี่แหละนี่แหละอยากคุยกับอาจารย์ตรงนี้อะค่ะ
มันไม่ เออพี่ได้ปลาแล้วไงปลานี่มันคือธาตุรู้พี่อยู่ได้แล้วด้วยเออพี่ก็อยู่ตรงนี้ไปเลยก็จบพี่ก็ทำตรงเนี้ยให้ให้มันชำนาญนะให้อยู่ให้มันชินซะ
ว่า ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นธาตุธาตุรู้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านท่านทรงอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่ท่านค้นพบแล้วอันเนี้ยก็มา สั่งสอนสาวกของท่านเนี่ยให้อยู่ตรงนี้
ค่ะ
พี่อยู่ได้แล้วนะเนี่ยเนี่ยผมฟังฟังดูว่าพี่อยู่ได้แล้ว
ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยพี่พี่พี่ต้องกลับมาอยู่ตรงนี้แล้วพี่อย่าไม่ต้องทิ้งทิ้งไอ้พวก พวกเหยื่อให้หมดเลยนะพี่ไม่เอาแล้วเหยื่ออย่าไปเอา
ค่ะอ๋อค่ะ
นะ พอพี่ต้องพี่ต้องการปลาพี่ก็ได้ปลาแล้วนี่แล้วพี่จะไปเอาเหยื่อเพื่ออะไรอ่ะมันไม่จำเป็นแล้วเหยื่อตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็อยู่ไอ้ธาตุรู้หรือรู้สองนะที่ผมจะเรียกสลับไปสลับมาเนี่ยธาตุรู้หรือรู้สองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พี่ยังอยู่ได้ไหมตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้อย่างนี้ตอนนี้พี่ยังใจยังว่างอยู่ไหม
ได้ค่ะ ว่างค่ะคือค่ะคือมองเห็นเราเรามองเห็นก็
ตอนเนี้ย
อ่าชอบใจคำหนึ่งคือสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น
ใช่ใช่พี่ต้องสักแต่ว่าไปเลย
คือก็ทุกอย่างก็สักแต่ว่าเห็นแต่คือเราไม่ไม่เอาใจไปปรุงคือเรามองเห็นก็รู้ว่าเห็นก็แค่นั้นก็จบ
อืมอืมอืม
ก็ใจก็จะเป็นอย่างนี้ทีนี้ก็ไม่รู้ว่านี่ต่อไปแล้วเราจะปฏิบัติยังไงปฏิบัติไม่เป็นเลย
ไม่ต้องไม่ต้องพี่พี่อยู่ตรงนี้ไปเลย
แต่ชอบฟังของอาจารย์ชอบฟังของอาจารย์มากเลยค่ะ
พี่อยู่ตรงนี้ไปเลยนะเพราะตรงนี้มันใช่แล้วเนาะ
อ๋อ
ตรงนี้ใช่แล้วที่เขาปฏิบัติการคือต้องคือต้องการตรงนี้แหละ อยู่ตรงเนี้ยอยู่ไอ้ทางไอ้ตัวธาตุรู้ตรงนี้แหละ
อ๋อ
พี่จะรู้ว่ารู้รู้แบบไม่มีตัวตนใช่ไหมไม่มีตัวตนไม่มีตนถูกไหม
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ใจว่างๆถูกไหม
ค่ะ
ตัวความว่างนี้พี่ต้องไปทำไหม
อืมไม่ได้ทำมันมันมันเป็น ก็เห็นแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรคือ อย่างอย่างเช่น เวลามีเพื่อนมันมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเราก็ฟังฟัง ฟังเฉยๆเราเราไม่ได้คิดไม่คอยตามก็ฟังฟัง
ฟังแบบ เออไม่ได้เออเออเออถูกแล้วถูกแล้วพี่จะเห็นว่าไอ้ตัวพอพี่อยู่ตรงเนี้ยพี่ก็จะไม่โกรธถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ใครจะมาทำให้โกรธเนี่ยก็ไม่โกรธถูกไหม
ไม่มีอารมณ์ร่วมไม่มีอารมณ์ร่วม
มันไม่มีเออเออพี่พี่อยู่ถูกที่ถูกทางแล้วตายแล้วน่าเสียดายนะ
ค่ะ ค่ะ
น่าเสียดายที่จริงพี่เห็นตั้งนานแล้วที่พี่เออ
อ๋อค่ะ คิดว่าจะเป็นสภาวะธรรมทีนี้มาฟังของอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ไอสภาวะธรรมก็ใช่ไงแต่มันเป็นสภาวะนิพพานนะเนี่ย
คือยังไง
สภาวะตรงนี้เขาเรียกนิพพานนะเออ
อ๋อค่ะสาธุค่ะ
เออเรียกนิพพานนิพพานที่ว่าหากันเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยร้อนใจอยากคุยกับอาจารย์มากเลยทีนี้จะพอจะคุยกับอาจารย์ก็ตื่นเต้นตกใจเรากดมาสามสี่ครั้งแล้วนะคะอาจารย์พอกดแล้วเราตื่นเต้นเกินไปเราก็วางไปก่อน
เออ อืม
อาหารใจลึกๆก่อนเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ก่อนเราจะคุยว่ายังไงดีก็เอาวางก่อน กดมาสามสี่ครั้งแล้วนะคะอาจารย์พอกดแล้วก็วาง
อืม
กดแล้วก็วาง แต่คิดว่าอาจารย์ไม่ว่างตอนกลางวันนะคะก็เลยหาโอกาสว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆก่อน
อืมอืม
ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะได้คุยกับอาจารย์ดีใจที่สุด
เออของคุณไปไปได้ดีเนาะของคุณไม่ต้องสอนมากนะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ confirm ว่าเออว่าว่าคุณอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง
อ่า อ่า ตื่นเต้นที่สุดเลยขนลุกค่ะ ค่ะค่ะ
ของคุณน่ะดีมากนะ ดีมากเลย
ค่ะ
ขอให้อยู่ตรงธาตุรู้นี่แหละ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
อยู่ไปเรื่อยๆนะตอนนี้คุณก็ต้องมาสู้กับอุปทานแล้วล่ะนะ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
อุปทานความยึดต่างๆเนี่ย
คือคือเราไม่มั่นใจอยากจะอ่าให้อาจารย์
อืม
ตัดสินให้หน่อย
อืมอืมอืม
ค่ะ อืมค่ะ
นะก็ก็อย่างที่บอกเนี่ยนะก็ดีดีใจด้วยนะที่จริงคุณอยู่ได้แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะอยู่ได้แล้วนะไอ้ที่เขาหากันหาตรงนี้แหละเขาหาตรงนี้กันแหละ
อ๋อ ค่ะ เนี่ยมามา มามามาเจอคำตอบของอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า
อืม
เนี่ย ที่คุยคุยคุยกับ อี พี สิบ อี พี ห้าสิบอะค่ะ
อืมอืม
เห็นเห็นแล้วไปคิดเห็นคิดน่ะก็เลยมันมันไม่ใช่เราเราไม่ได้เป็นแบบนั้น
ถูกถูกมันไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปเห็นคิดเห็นอะไรหรอกเออ
คือเขาเขาพูดมาก็ฟัง ที่อาจารย์บอกว่า อ่า ที่อาจารย์บอกว่าที่พูดมาต้นอ่ะ ผิดแต่ที่กลอ่ะได้ยินเสียงกลอ่ะ มันใช่
เออเออเออใช่ใช่
ก็อ่าดิฉันก็เคยได้ยินเหมือนกันคือพอ นอน บางครั้งเราก็ น่ะนอนพอนอนแล้วเราได้ยินสกุลจริงๆเหรอ มันได้ยินหลายครั้งนะคะอาจารย์ก็เลย
อืมอืม
แต่มันมันไม่ได้ปรุงแต่งมาตรงนั้นค่ะมันมัน
อืมใช่ใช่มันรู้ไงมันรู้
มันไม่รู้ว่าจะปรุงอะไรค่ะมันมันรู้
มันรู้อยู่
แต่รู้แล้วก็ไม่ คือมันรู้อะค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงมันรู้ก็เหมือนเหมือนกัน
นี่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 คุณเป็นคุณเป็นอย่างนี้มานานยังเนี่ยอยู่มาตรงนี้มาเนี่ยเป็นมานานยัง
ก็ เป็นมานานแล้วค่ะแต่แต่แต่ไม่รู้คิดว่ามันเป็นสภาวะธรรมไม่เฉยพอมาฟังของอาจารย์พอฟังของ
ก็ไอ้สก็สภาวะธรรมก็ถูกแล้วไงมันเป็นสภาวะนิพพานตรงเนี้ย
อ๋อ
นิพพาน
อ๋อค่ะ
ที่เขาหากันเนี่ยตรงเนี้ย
พอเห็นอาจารย์พูดแล้วเราอยากรู้จังเลยเราใช่ไหมเราเราเป็นแบบนี้ที่ไม่มีตัวตนของอาจารย์คือยังไงไม่เข้าใจค่ะก็เลยติดตามของอาจารย์ทุก
อืม
อี พี เลยนะคะก็ไปกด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 ฟังฟังฟัง
อืมอืมอืม
ค่ะอยากจะคุยกับอาจารย์คนนี้จังเลยคืออาจารย์เหมือนนักจิตวิทยาเลยคือให้พูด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 ไป
<laughs>
แล้วอาจารย์ก็ค่อยๆชอบชอบมากคือถ้า
อืม
กดไลค์ก็รัวๆเลยค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นค่ะชอบมาก
อืม
มีมีโทรศัพท์สามเครื่อง คือเครื่องนี้หมดต้องฟังเครื่องนี้ต่อคือฟังของอาจารย์อย่างเดียวเลย
อืมอืม
ค่ะอ่าชอบมากค่ะอาจารย์ ค่ะ
สังโยชน์มีสิบตัวไงตอนนี้พี่สารผ่านไปได้สามตัวแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ อืมสาธุค่ะอาจารย์ ดีใจจังเลยได้คุยกับอาจารย์ดีใจมากเลยค่ะ
ผม อืมอืม ของของคุณเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ว่าว่าเอ่อเห็นสภาพนี้เมื่อกี่ปีนะตะกี้ผมฟังไม่ทันเดี๋ยว
คือเริ่ม ที่ที่ที่ตัวหายเหรอคะ
อืมตัวหายเนี่ยเป็นภาวะเนี่ย
ตัวตัวหายครั้งแรกสุดคือปีหกศูนย์
ภาวะที่ โหกันนานแล้วเนาะหกศูนย์แล้ว
ปีหกศูนย์ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ก็ก็เลยคิดว่ามันเป็นสภาวธรรมคือเขา ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าสภาวธรรมคืออะไรคือ คิดว่ามันคงจะเป็นหลอกๆมาค่ะ ก็เลยตอนตอนตอนที่หายไปครั้งแรกเรานั่งนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิแล้ว เราไม่มีตัวตนเอ๊ะแขนเราอยู่ตรงไหนวางอยู่ตรงไหนก็เลยนึกไปค่ะทีนี้นึกว่าอ๋อพระเกจิอาจารย์ที่ท่านนั่งได้แปดวันเก้าวันสิบวันนะก็คงจะเป็นแบบนี้มันมันไม่ได้ปวดอะไรเลย
อืม
เราก็เหมือนกันเราก็นั่งนั่งต่อไปนะพอดีมันคิดว่ามันนานเกินไปค่ะก็เลยก็เลยหยุดก็เลยลืมตาขึ้นแล้วทีนี้ก็เห็นตัวเองนั่งอยู่สภาพนั้น มันหายไป ก็ก็คิดว่าไปไปเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟังเพื่อนก็บอกว่านั่นสภาวธรรมมันมีจริงแต่มันไม่ใช่เพื่อนก็ว่าอย่างนี้แล้วก็เลยไม่เข้าใจค่ะก็พอหลังมาก็มานั่งสมาธิพอมานั่งสมาธิแล้วทีนี้ บอกว่าคิดว่านะคะมันปวดถ้าเราไม่ทนเราก็จะไม่ทน ทนไม่ได้ถ้าถ้าใจไม่สู้มันก็ทนไม่ได้อย่างนี้ก็เป็นไงเป็นกันหลวงพ่อจะบอกว่า
อืม
ถ้ามันไม่ตาย อ่ะ แล้วทีนี้ถ้าปวดมากๆมันก็จะหายพอพอมาถึง ปวดมากๆมันก็หายจริงๆอาจารย์มัน
อืมอืม
มันก็จะว่าไปแล้วก็หายไปเลย
อืมอืม
แล้วก็อืมเราก็รู้ทีนี้พอพอนั่งไปประมาณสี่สิบสามสิบสี่สิบนาทีมันก็จะเริ่มปวดปวดมากๆแล้วก็จะหายไปเป็นอย่างนี้ เราก็รู้รู้ทันค่ะตรงนี้ แต่แต่ไม่เข้าใจค่ะ พอพอพอหลังมาอีกครั้งหนึ่งนั่งนั่งนั่งต่อมันเขาคนเขาคุยอยู่เรานั่งอยู่
อืม อืมอืม
ตัวเรา มีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเป็นทรายในน้ำทะเลค่ะอาจารย์เหมือนน้ำมันสาดวืดมาแล้วตัวเราก็หายวืดเลยทีเนี้ยเราก็นั่งอยู่แล้วก็ตัวหายอีกแล้ว
อืม
สบายจังเอาคนอื่นเขาก็นั่งไปเขา
อืม
เราก็นั่งดูของเราไปนั่งนั่งดูตัวหายค่ะ แต่แต่คิดว่ามันเป็นสภาวธรรม
ไม่แล้วแล้วแล้วหลังจากว่าที่เขาเฉลยว่าเป็นเอ่อที่เขาให้คำตอบว่าสภาสภาวธรรมอ่ะ
ก็ไม่ได้บอกอะไร
แล้วพี่ทำยังไงต่อฮะ พี่กลับไปยุบยุบหนอพองหนอเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็
พี่
ค่ะก็ก็ก็มายุบหนอพองหนอเหมือนเดิมคือคือมันสภาวะแล้วทีนี้มาคิดว่าเอ๊ะเราจะมานั่งยุบหนอพองหนอทำไม
พี่ โอ้ย
นั่งนั่งไปแล้วมันจะได้อะไรมันก็
อืม
เออเราก็เอาถึงจุดสบายเดี๋ยวเราก็นั่งไปสี่สิบห้าสิบนาทีมันก็จะสบายแล้วก็
<laughs> อืม
เอาอย่างนั้นเลยค่ะ
คือเหมือนเหมือนคือที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังไง คือพี่อะตกปลามาได้แล้วนะแทนที่พี่จะเอาปลามานะมาใช้ประโยชน์มาทำอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่กลับไปจะไปเอาเหยื่อไง
ค่ะ
คือพี่จะไปเอาเหยื่อคือไอ้เหยื่อนี่คือยุบหนอพองหนอพี่
ค่ะอ๋อค่ะ
พี่พี่ไปสนใจเหยื่อ
ค่ะ
พี่สนใจเหยื่อแทนที่จะไปสนใจตัวปลานะเออปลาได้มาแล้วนะพี่ไม่ไม่เอาไอ้ปลานี่ไปใช้ไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
กลับกลายเป็นไปดูไอ้ตัวเหยื่ออีกอะมันก็เสียเวลาอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แทนที่ว่าพี่จะก้าวหน้านะ นะก็อยู่อะอยู่ไอ้เนี่ยพี่ก็เอาปลาไปนะ
ค่ะ ก็ อ่าก็เราไม่รู้ว่า เราจะยุบหนอพองหนอไปเพื่ออะไรอะค่ะ
เออไม่ตัวนั้นคือสติคือคือตัวสติ
พออ่า อืมอ๋อค่ะ
พอพอพี่สติ
พอมาฟังของอาจารย์พอมาฟังของอาจารย์เอ้า
เออ
เอ๊ะใช่ไหมเออ เราจะไปปฏิบัติธรรมอีกเราจะไปยุบหนอพองหนออีก
มันถอยมันถอยไปอีก
ค่ะ
ที่จริงพี่ได้ของดีแล้วนะกับคือไม่มีใครแนะนำพี่นะป่านนี้ไปถึงไหนแล้วหกปีเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ปีหกศูนย์ถ้าเกิดมีคนอธิบายพี่นะป่านนี้พี่พี่จบไปแล้วเนาะ
ค่ะ
จบแล้วนะเรียนหลักสูตรจบแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ไม่ช้าหรอกมาเจอผมนะเดี๋ยวจะเร็วนะแล้วผมผมจะปั่นให้เร็วจีอ่ะนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะภายในภายในปีเดียวอ่ะพี่ก็จบนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ถึงปีด้วยไม่ถึงปี
ค่ะ ดูดูอาจารย์ดูอาจารย์สอนอาจารย์บอกนี่เหมือนเหมือนจับมือเขียนเลยนะคะถ้าเปรียบเทียบอันนี้อดีตเคยเป็นคุณครู
ใช่ใช่ผมผมเฉลยข้อสอบหมดอ่ะ
เหมือนจับมือเขียนเลยค่ะเหมือนจับมือเขียนเลยค่ะ
เออเออ
อ๋อนี่ไม่ได้เป็นแบบนี้แบบนี้ คือ ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผม